สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะฮะ ก็เปิด อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง กันแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ กับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผม สามร้อย บาททุกรายการนะครับผม สององค์ ห้าร้อย นะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับผมใครที่ชื่นชอบสนใจนะฮะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องอิสระพระเครื่องกันเข้ามาเยอะๆนะครับ และนี่คือช่องทางการติดต่อของผมนะฮะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ด นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผม มาฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม สามร้อย บาท สอง องค์ ห้าร้อย บาทสุดคุ้มนะฮะ ใครชอบองค์ไหนรายการไหนติดต่อทักทายกันมาได้นะครับผม และนี่คือรายการที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่ครับ ก็จะเป็นเนื้อโลหะนะครับ ด้านหลังมียันเขียนว่าเสาห้าวัดช่องแคนะครับ รายการที่หนึ่งนะ มาครับ ต่อไปครับ รายการที่สองนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะฮะ สมเด็จคะแนนนะครับพี่ๆ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ไหนนะครับ ก็เก่านะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เป็นพระบ้านที่ผมเหมามานะครับ นำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมต่อไปครับ รายการที่สามกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับ ผมต้องแจ้งก่อนว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับ ผมไม่รู้จักจริงๆนะครับ นี่ฮะ ก็พอพระเครื่องมีเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ฮะ อันไหนที่ไม่รู้จักผมก็จะแจ้งเป็นรายการไปนะ พี่ๆก็เน้นย้ำนะครับ เรื่อง อี พี เรื่องรายการแจ้งกันมาให้ อ่า ให้ ชัดเจนนะครับ นี่คือรายการที่สามนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สี่นะครับ นี่จะเป็นพระซุ้มกอเลยนะฮะ นี่ครับ เก่าๆนะ นี่ครับ อยู่ในตลับนะฮะ อันนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ นี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ รายการที่ห้านะครับ นี่จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับ นี่ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ รายการที่ห้านะ รายการนี้นะครับ ราคาแบบว่าสุดคุ้มเลยนะครับ มาครับ ต่อไปครับ รายการที่หกนะฮะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว โอ้โห ด้านหลังนะครับ หลังแบบนะ มีฝังตะกรุดด้วยนะพี่ๆนะ โอ้โห ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ แบบนี้นะฮะ เป็นรายการที่หกครับพี่ๆ ต่อไปครับ รายการที่เจ็ด อันนี้จะเป็นพระเนื้อผงพระปิดตานะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะ มี มี อ่า ยันด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่เป็นรายการที่เจ็ดแล้วกัน ใครชื่นชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนก็แจ้งมานะครับ เป็นรายการก็ได้นะครับ ต่อไปครับ รายการที่แปดนะครับ พี่ๆ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ประริสุทโธนะ เป็น อ่า เหรียญรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับ รายการที่แปดนะ ต่อไปครับ รายการที่เก้าเลยนะครับ จะเป็นเหรียญหน้าเสือนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ พี่ๆนะ ค่อนข้างที่จะสวยเนื้อเก่ามากๆเลยนะครับ รายการนี้นะ ใครชอบใครสนใจใครไวใครได้จริงๆนะครับ นี่คือพระบ้านพระสะสมนำมาแบ่งปันนะครับพี่ๆ ต่อไปครับมารายการที่สิบนะครับ ดูนะฮะ โอ้โห พระสมเด็จเนื้อเก่าเนื้อสวยแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าหายากนะครับ ดูนะฮะ คราบลักษณ์สวยมากๆนะครับ นี่ครับรายการที่สิบนะพี่ๆนะมาครับรายการต่อไปครับสิบเอ็ดกันเลยนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งพระสมเด็จนะครับที่อยู่ในตลับนะฮะก็พิมพ์โขคมสวยนะพี่นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ไหนนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วกันต่อไปครับสิบสองนะฮะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับพี่ๆนี่ฮะ เป็นรายการที่สิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับนี่ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อไพรนะครับนี่จะเป็นของหลวงพ่อไพรวัดกำแพงนะครับ เนี่ยฮะรายการที่สิบสามนะครับต่อไปครับสิบสี่กันเลยนะฮะเป็นจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะค่อนข้างที่จะสึกแต่ก็ยังมีความสวยนะคงความเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรายการที่สิบสี่นะครับต่อไปครับสิบห้านะครับนี่วัดพับนะฮะตุ๊กตาใหญ่นะครับนี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับรายการที่สิบห้านะรายการนี้นะครับต่อไปนะครับรายการที่สิบหกนะฮะใครดูไม่ทันนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ส่วนใครที่ดูแล้วชอบดูแล้วใช่สนใจอยากปิดนะผมบอกเลยว่า ปิดก่อนได้ก่อนนะครับใครแจ้งว่าปิดก่อนได้ก่อนนะฮะสัญญาณคำว่าปิดนะผมให้ปิดก่อนเลยนะครับพี่ๆนะนี่คือรายการที่สิบหกเป็นพระสังกัจจายผมไม่ทราบที่นะครับต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับโอ้โหอันนี้จะเป็นพระซุ้มกอนะครับเป็นองค์สีทองนะฮะเนื้อเป็นโลหะหล่อด้านหลังเป็นอ่าพญาครุฑแบบนี้นะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับสิบแปดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้ก็เนื้อละเอียดดีนะฝังตะกรุดนะครับด้านหลังนะฮะก็เขียนว่าหลวงพ่อพรหมหรือเปล่านะครับพี่ๆนะนี่ครับก็แล้วก็มีเหรียญฝังอยู่ด้านหลังนะแบบนี้นะครับพี่ๆนี่เลยครับรายการที่สิบแปดนะพี่ๆนะใครชอบใครสนใจลองดูได้นะครับต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆอ่ะตรงหน้านี้เลยนี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับใครเล็งนะฮะใครตามหาอยู่นะครับลองดูนะเหรียญนี้สวยเลยนะครับผิวยังเก่านะครับเนี่ยฮะ เป็นรายการที่สิบเก้าแล้วกันนะฮะมาครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ มาเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่ๆนี่ เหรียญนี้จะออกเป็นเนื้อสีเงินเงินเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะรายการที่ยี่สิบนะครับต่อไปครับยี่สิบเอ็ดนะฮะอันนี้จะเป็น อ่าเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่ๆนี่ด้านหลังก็เป็นพัดนะปีนี้เก่าเลยนะครับสองห้าศูนย์หกนะครับโอ้โหสวยมากๆนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปครับยี่สิบสองนะครับเป็นรูปภาพนะฮะ เหมือนมีสะเก็ดอะไรอยู่ด้านในนะครับพี่ๆนะเป็นของอ่าคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อไปครับยี่สิบสามนะโอ้โหดูเลยฮะกรอบยังเก่าเลยนะครับด้านในนะฮะเป็นพระมเหสวนนะครับเป็นเนื้อชินนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะต่อไปครับยี่สิบสี่นะครับพี่ๆอ่าอันนี้จะเป็นพระเนื้อผง อ่ เดี๋ยวดูนะโอ้โหด้านหลังนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะนี่ครับด้านหลังมียันหลวงพ่อกลวยด้วยนะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วการใครชอบใครสนใจก็ติดต่อทักทายมาได้นะครับส่วนใหญ่เป็นพระบ้านที่ผมนำมาแบ่งปันพี่ๆจริงๆนะครับนี่ฮะต่อไปครับยี่สิบห้านะครับนี่เป็นพระนาคปกเนื้อชินนะครับคนถามว่าทำไมขายถูกจังทำไมขายราคานี้นะครับพี่ๆดูครับ ความเก่านะฮะแต่ว่า สิ่งที่ผมได้มานะครับตรงหน้านี้นะผมเหมามาจากอาอาจจะเป็นชาวบ้านนะครับที่รู้จักกันนะครับก็เหมาก็คือยกมาทั้งถุงอ่ะเนี่ยครับแล้วก็เราได้มาในราคาที่ไม่แพงเรามาถัวเฉลี่ยต่อองค์นะครับแล้วก็เราก็บวกกำไรต่อองค์ไปนิดหน่อยเท่านั้นเองเราไม่ได้ขายแบบว่าราคาโอ้โหสร้างตึกนะครับเนี่ยฮะแบ่งปันนะครับคำว่าแบ่งปันนะให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรายการที่ยี่สิบห้ามาครับรายการต่อไปครับยี่สิบหกนะครับนี่ฮะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนี่ฮะ ก็เป็นหลวงด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมนะเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อไปครับยี่สิบเจ็ดโอ้โหนี่ครับหลวงพ่อเดิมนี่ฮะวัดหนองโพนะครับพี่ๆโอ้โหมีตลับให้พร้อมเลยนะครับตลับนี่เก่าอยู่นะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับยี่สิบแปดนะครับจอบเล็กนะฮะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูนะฮะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับต่อไปครับยี่สิบเก้าเลยเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับวันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ของที่ไหนใครสร้างนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบกันเลยนะครับโอ้โหรายการที่สามสิบเจอพระสมเด็จเนื้อเก่าเนื้อสวยอีกหนึ่งรายการนะครับเนี่ยฮะรายการที่สามสิบนะต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับโอ้ยอันนี้เหรียญเก็บไว้นะฮะเจ้าของเก่าเดิมเขาเก็บไว้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็นี่ฮะเหรียญหลวงปู่โกะวัดเก้าห้องนะครับ เหรียญนี่จะเป็นเหมือนคราบเกลือขึ้นมานะเก็บไม่ดีนะต้องต้องแจ้งไว้ก่อนก็ตามสภาพนะครับนี่ฮะ ก็สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยนะเป็นพระบ้านจริงๆนะฮะนี่คือรายการที่สามสิบเอ็ดนะต่อไปครับสามสิบสองนะครับโอ้โหอันนี้ ปิดตาหลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้นะพี่ๆนะนี่เลยครับรายการที่สามสิบสองนะครับโอ้โหมีจานสวยมากๆเลยต่อไปครับรายการที่สามสิบสามครับนี่ อันนี้จะเป็นเหรียญนะโอ้โหผิวยังมีกระไหลนะครับนี่หลวงพ่อเพวัดพิกุลทองนะ รายการที่สามสิบสามนะต่อไปครับสามสิบสี่ครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆหล่อโบราณน่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับพี่ๆนะ นี่ครับเป็นหล่อโบราณเก่านะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับต่อไปครับสามสิบห้ากันเลยนะครับพี่ๆนี่เป็นพระเนื้อผงเป็นนาคปกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะนี่ครับก็ด้านหลังมีรอยยันขึ้นมาผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะครับเป็นรายการที่สามสิบห้านะต่อไปครับสามสิบหกนะฮะนี่เนื้อปกเอ่อขออภัยปกโพนะเป็นนาคเอ่อเป็นเนื้อชินนะครับนาคปกนะครับพี่ๆโอ้นี่ครับก็ด้านหลังเป็นเลี่ยมปิดแบบนี้นะแต่ว่าดูพระข้างในนะครับ ดูแค่ข้างหน้านะฮะรู้เลยว่าเก่าแน่นอนนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับพี่ๆนี่ครับอยู่กับพระสมเด็จเนื้อเก่าเนื้อสวยแบบนี้นะครับ นี่ฮะรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับสามสิบแปดกันเลยนี่ฮะพระเนื้อดิน ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนะอันนี้นะครับเป็นรายการที่สามสิบแปดนะสามร้อยสององค์ห้าร้อยบาทจะส่งฟรีมีปลายทางให้นะครับผมต่อไปครับรายการที่สามสิบเก้านะครับเป็นพระเนื้อดินพระผงสุพรรณนะครับก็เก่าอยู่ในตลับสวยงามนะครับผมมาครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบอันนี้จะเป็นพระสมเด็จอะไรผมไม่ทราบเลยนะครับพี่ๆนะนี่ครับเอาเป็นว่านะครับเก่านะเป็นรายการที่สี่สิบแล้วกันใครชอบใครสนใจติดต่อทักทายกันมาได้ตลอดนะครับต่อไปครับสี่สิบเอ็ดมาเจอกับสิงห์สามขวัญนะเป็นหล่อโบราณเก่าๆอันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะต่อไปครับสี่สิบสองอันนี้เป็นลูกอมอะไรเนี่ยครับผมไม่ทราบนะฮะว่าของหลวงพ่ออะไรนะนี่ครับ ว่าใช่ของหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะครับโอ้มีอันนี้ติดมาด้วยนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นรายการที่สี่สิบสองนะครับต่อไปครับสี่สิบสามกันเลยนะฮะเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับพี่ๆนี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระสมเด็จสภาพก็สึกนะตามการใช้งานนะครับเป็นรายการที่สี่สิบสามนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบสี่นี่ครับเป็นพระเนื้อชินเก่าๆนะฮะแบบนี้นะครับรายการที่สี่สิบสี่นะรายการนี้นะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบห้านะครับจะเป็นทางด้านของเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมนะครับแบบนี้นะครับรายการที่สี่สิบห้านะครับมาต่อที่รายการที่สี่สิบหกนะครับพี่ๆอ่าอันนี้นะครับจะเป็นพระลีลาเนื้อชินนะครับพี่ๆค่อนข้างที่จะเก่าสวยอยู่นะครับพี่ๆเนื้อชินพระลีลานะครับรายการที่สี่สิบหกนะครับต่อไปครับสี่สิบเจ็ดกันเลยนี่ครับพระปิดตาเนื้อน่าจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่ๆนี่ครับเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปครับรายการที่สี่สิบแปดนะครับพี่ๆอ่ารายการที่สี่สิบแปดนี่จะเป็นทางด้านของเอ่อพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพี่ๆนี่ครับรายการที่สี่สิบแปดเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับผมต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเก้านะครับนี่ฮะหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆนี่ เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะด้านหลังก็เป็นยันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมต่อไปครับรายการที่ห้าสิบอ่ะนี่จะเป็นเบี้ยแก้ตามสภาพนะพี่ๆนะนี่ครับเป็นเบี้ยแก้ผมไม่ทราบที่เลยนะครับรายการนี้นะฮะก็เก่าและสวยดีอยู่นะครับพี่นะรายการที่ห้าสิบนะครับ มารายการต่อไปนะครับผมรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับพี่ๆอ่าอันนี้นะครับจะเป็นพระเนื้อชินผม ไม่แน่ใจนะไม่ทราบที่เลยนะครับเป็นพระกุนะครับทรงประมาณนี้นะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะต่อไปครับห้าสิบสองนะครับเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะรายการที่ห้าสิบสองนะครับต่อไปครับห้าสิบสามครับพี่ๆอ่าหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นรูปหล่อเก่านะรายการที่ห้าสิบสามนะครับต่อไปครับ มาฮะรายการที่ห้าสิบสี่นะครับพี่ๆนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะเป็นพุทธซ้อนนะครับพี่ๆนี่รายการที่ห้าสิบสี่ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้ากันเลยนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะเนื้อเหมือนจะเป็นตะกั่วเลยแต่ว่าผมไม่แน่ใจ ว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับ นี่ฮะ รายการที่ห้าสิบห้านะครับ รายการต่อไปครับรายการที่ห้าสิบหกนะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นทางด้านของจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบหกนะครับต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับน่าจะเป็นขาโต๊ะนะของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่ๆรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับห้าสิบแปดนะครับเหรียญหลวงพ่อเอียครับพี่ๆอันนี้เนี่ยครับรายการที่ห้าสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบเก้าครับพี่ๆมาห้าสิบเก้าโอ้โหอันนี้อะไรนะครับมาเป็นพวงเลยนะครับโอ้โหอันนี้ผมไม่แน่ใจหลวงพ่อเลยนะครับพี่ๆแล้วก็มีอ่ะยกพวงนะมีทั้งแหนบนะครับแล้วก็มีอ่าราหูอมจันทร์รูปหล่อตรงนี้ไปให้ด้วยนะครับพี่ๆนะนี่ครับส่วนเหรียญนี่ก็นี่เลยครับเป็นหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อน้อยหรืออะไรสักอย่างนะครับนี่ฮะก็ตามนี้นะครับพี่ๆนะ นี่ครับเป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะครับก็อยากได้รายการไหนก็แจ้งมาต่อไปครับรายการที่ อ่าหกสิบนะครับนี่เลยครับเป็นพระเนื้อผงนะนี่ครับเหมือน เขียนว่าอะไรสักอย่างด้านหลังนะครับนี่ฮะก็ เนี่ยครับตามนี้เลยนะครับพี่ๆผมไม่รู้จักนะครับว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เนี่ยฮะเป็นรายการที่หกสิบครับต่อไปครับรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับมาพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จน่าจะวัดระฆังเนี่ยฮะพี่ๆนะเนื้อเขาเก่าสวยดีนะครับรายการที่หกสิบเอ็ดนะ ต่อไปครับหกสิบสองนะครับพี่ๆอ่าหกสิบสองอันนี้จะเป็น พระปิดตาพังพการนะครับพี่นะ นี่ครับนี่ฮะเป็นรายการที่หกสิบสองนะครับพี่ๆต่อไปครับรายการที่หกสิบสามนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะฮะของกรมหลวงชุมพรนะเหรียญนี้ก็อ่า หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับรายการที่หกสิบสามนะต่อไปครับหกสิบสี่อันนี้จะเป็น เต่า หลวงปู่สุขนะครับพี่ๆนะนี่มีรอยจานแล้วก็มีนาคปกของหลวงปู่สุขด้วยนะครับรายการที่หกสิบสี่ต่อไปครับหกสิบห้านะอันนี้ก็ เป็นพระพรหมสี่หน้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลยนะครับก็เป็นหล่อโบราณนะเนื้อโลหะนะครับรายการที่หกสิบห้านะครับใครชื่นชอบสนใจก็ลองดูนะครับต่อไปครับหกสิบหกนะเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆนี่ เป็นรายการที่หกสิบหกนะครับรายการต่อไปครับหกสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาตินะครับสองสี่หกเก้านะครับรายการที่หกสิบเจ็ดนะต่อไปครับรายการที่หกสิบแปดนะครับพี่ๆนี่ อันนี้จะเป็นทางด้านของพระนางพญานะครับพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนะ นี่ครับรายการที่หกสิบแปดนะครับต่อไปครับหกสิบเก้านะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ๆนะนี่เลย เป็นรายการที่หกสิบเก้านะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบครับพี่ๆอ่าเป็นพระล่วงหลังลางปืนนะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบนะครับนี่ฮะก็สวยงามนะครับอาจจะมีเสียงบ้างนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีลูกชายลูกสาวเนาะวิ่งเล่นกันเสียงดังนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยนะก็มาหาโฟกัสที่เสียงผมแล้วกันนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับพี่ๆอ้าวจะเป็นทางด้านของเหรียญหลวงพ่อจงนะครับพี่ๆนะหลวงพ่อจงรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะพี่ๆฟังรายการให้ดีนะครับพี่ๆนะต่อไปครับเจ็ดสิบสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอะไรครับเนี่ยเหมือนหลวงปู่ดูหรือหลวงพ่อกัน นะครับลองดูนะอาเป็นว่านะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบสองแล้วกันต่อไปครับเจ็ดสิบสามครับพี่ๆนี่ฮะมาอยู่กับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับรายการที่เจ็ดสิบสามนะต่อไปครับเจ็ดสิบสี่อันนี้เหรียญ ผมไม่ทราบที่เลยอันนี้ นะฮะผมไม่แน่ใจเลยว่าหลวงพ่ออะไรเนี่ยแต่เป็นอ่าเป็นเขียนว่าปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับพี่ๆเนี่ยฮะเป็นอำเภอชนแดนเนาะพี่ๆเนาะนี่ครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่แล้วกันต่อไปครับเจ็ดสิบห้าครับผมนี่ฮะเหรียญแปดรอบนะครับ แปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดสิบห้านะต่อไปครับเจ็ดสิบหกกันเลย นะครับเป็นเป็นเป็นอะไรครับเนี่ยหล่อโบราณเหมือนพระบูชาขนาดเล็กนี่ครับพี่ๆนะรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับมาดูพระ ปิดตากันบ้างนะครับพี่ๆโอ้โหเก่าสวยดีนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบแปดนะครับพี่ๆนะอันนี้เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเจกหรือเปล่านะครับนี่พระอาจารย์เจกนะนี่เลยครับด้านหลังก็จะเป็นหนุมานแบบนี้นะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่เจ็ดสิบแปดนะครับต่อไปครับมารายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับนี่เหรียญหลวงพ่อพริ้งโอ้โหยังเก่าเลยนะครับสองห้าหนึ่งสี่หลวงพ่อพริ้งเนี่ยครับนี่ฮะวัดบางประกอกนะครับ เหรียญสวยมากๆเลยนะพี่ๆนะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับต่อไปครับมาฮะรายการที่แปดสิบนะครับมาฮะพระอาจารย์อะไรครับเนี่ยพระอาจารย์ดิเลกปีหกสองนะครับโอ้โหพระบ้านจริงๆนะครับดูฮะเก็บยันพระเก่าพระใหม่ก็นี่ฮะอยู่ที่ชอบนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นรายการที่แปดสิบนะครับ นี่ฮะรายการที่แปดสิบต่อไปครับรายการที่แปดสิบเอ็ดมาเดี๋ยวผมจะใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่ๆนะใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกันไว้ได้เลยนะครับแปดสิบเอ็ดนี่จะเป็นพระกุพระเนื้อชินนะครับไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนะต่อไปครับแปดสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อปานหรือเปล่าอ่าเป็นหลวงปู่สุขนะครับขออภัยด้วยเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับนี่นี่ครับเป็นรายการที่แปดสิบสองนะครับต่อไปครับแปดสิบสามนะครับพี่ๆโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตซูมออกเลยอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยบัตรรับรองพระแท้เป็นหลวงพ่อพัดนะโหราคาพี่ๆนี่ครับเป็นเหรียญแบบนี้นะนี่ก็เป็นรายการที่แปดสิบสามนะครับพี่ๆนะใครชื่นชอบสนใจนะฮะก็ลองดูนะครับติดต่อทักทายได้นะครับต่อไปครับแปดสิบสี่นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพระเนื้อชินนะฮะเป็นซุ้มแบบนี้นะครับเป็นรายการที่แปดสิบสี่นะครับต่อไปครับแปดสิบห้านะครับมาพระเนื้อชินเหมือนกันนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนะรายการที่แปดสิบห้านะครับต่อไปครับแปดสิบหกมาอันนี้ก็หลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับโอ้โหเป็นเหรียญลงยาสีสวยมากสีเขียวนะครับนี่ฮะใครเล่นอยู่ใครตามหาอยู่ก็ลองดูนะราคาไม่แพงนะครับพี่ๆนะนี่ฮะสามร้อย สององค์ห้าร้อยเท่านั้นนะครับนี่คืออ่ารายการที่แปดสิบหกนะครับต่อไปครับแปดสิบเจ็ดนะครับพี่ๆอ่ะอันนี้เหรียญอะไรครับเนี่ยไม่แน่ใจนะครับอ่ะนี่ข้างในก็เป็นเป็นเหรียญลงยานะครับพี่ๆนะอยู่ในกล่องแบบนี้ครับนี่ฮะนี่ฮะเจ้าสัวมหาเศรษฐีหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับพี่ๆนะดูนะครับ หนึ่ง เค อะไรสักอย่างนะครับก็เนี่ยฮะมีโค้ดมีอะไรนะครับพี่ๆนี่ก็นะครับผมไม่ค่อยรู้จักนะครับพี่ๆนะเป็นพระบ้านผมเหมามาผมก็เนี่ยฮะมาแบ่งปันดูเผื่อมีพี่ๆอาจจะชอบนะครับพี่ๆนะมาครับรายการต่อไปครับรายการที่แปดสิบแปดเลยอ่ะผมให้แปดสิบแปดนะครับผมให้ยกคู่เลย <coughs> นะครับจะเป็นเป็นกำไลแบบนี้นะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นกำไลนะฮะโอ้สามารถอันนี้ผมให้คู่กันไปเลยนะครับพี่ๆแบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นรายการที่แปดสิบแปดนะครับพี่ๆนะเหมามาได้ก็แบ่งปันกันไปนะครับใครชอบใครสนใจก็ลองดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบลงที่แปดสิบแปดรายการนะครับใครที่ชื่นชอบสนใจนะฮะติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ดนะครับ อี พี นี้ก็นี่ฮะก็จบลงนะครับที่แปดสิบแปดรายการใครที่อยากได้นะฮะอยากบูชาราคาแบ่งปันวันนี้ก็โทรหรือว่าทักไลน์กันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบตัวลาไปก่อนแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ